สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้อยู่ที่บุรีรัมย์พี่น้อง อำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์สวัสดีครับ โอ้ นี่เป็นศูนย์ใหม่ครับนะศูนย์ใหม่ แม็ก SANY ครับแม็ก SANY ครับ แม็ก SANY พี่น้อง เปิดโชว์รูมใหม่ นี่ นี่ครับ โอ้ รถเยอะมากเลย แต่ว่าพายุเข้านะ โซนบุรีรัมย์หรือภาคอีสานนะครับสุรินทร์ บุรีรัมย์มาได้เลยนะครับ วันนี้มีงานเลี้ยงอยู่ครับนะ โอ้เยอะแต่ว่า เนี่ย โอ้ ยังมีเต็นท์อยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ ฝนกำลังจะมาพี่น้อง รถเล็กรถใหญ่มีหมดเลย
ใหญ่สุดก็เป็น ตั๋วเครื่องบินค่ะพร้อมเยี่ยมชมโรงงานที่จีนกิจกรรมกิจกรรมอันนี้ก็คือให้
อ่ะ ให้ลูกค้านะครับ
ให้ลูกค้าค่ะเล่นตักจากลูกฟุตบอลนะคะมาใส่ตรงนี้ใครทำเวลาได้เร็วที่สุดรับไปเลยสี่พันบาท
เลยครับนะครับ อ๋อ ตักตักกี่ลูกอ่ะ
สามลูกค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตักนะครับเดี๋ยวเชิญ เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องนะครับโซนบุรีรัมย์ มหาสารคาม หรือว่าสุรินทร์มาได้ครับนะที่บ้านด่าน บุรีรัมย์ นี่ครับ ใครมาลองขับดูได้ ถือว่าเปิดใหม่น้องแต่ว่าพายุเข้านะช่วงนี้พายุเข้า พายุเข้าที่ภาคอีสานครับเขาอาจจะ โชว์รูมอาจจะยัง อ่าไม่เต็มร้อยครับนะ จะเป็นหินคลุกอยู่ เดี๋ยวอนาคตเราก็จะลาดปูนนะครับ อ่ะ อ่ะ โอ้ <laughs> โอ้ นี่ครับโอ้สองสุฮัตดีบีซีเอา นี่ใครเนี่ย ช่างมา รู้จักกันไหมเนี่ย ช่างเขียน โอ้ช่างเขียดนะช่างเขียดช่างเขียด อันนี้นี่จองหมดแล้วเหรอ จองหมดแล้วเหรอ โอ้ อะ จองหมดแล้วพี่น้องจองหมดแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับช่าง เฮ้ยไปหาร่มให้จักหน่อยแน่เร็ว เอาร่มให้ยืมแน่เร็ว อ่ะ นี่ครับ มีร่มบ่มีร่มบ่ อันนี้รถขุดล้อยางก็มีนะพี่น้อง บุรีรัมย์มีศูนย์ซานี่แล้วพี่น้องไม่ต้องกลัว อารมณ์อะไรมีหมดครับนะ รถเล็กรถใหญ่รถขุดล้อยางรถตักไฟฟ้ามีหมดครับนะ อยู่ที่อำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์อ่าทางเส้นทางออกจากบุรีรัมย์สตึกครับนะ
ไฮไลท์ในงานมีรถตักไฟฟ้า
นะ
แล้วก็ เล่นเกมกิจกรรมนะ
วันนี้วันที่
ของรางวัลเพียบเลย
วันที่แปดนะวันที่แปดนะครับ เนี่ยโอ้นี่จองแล้วนะ เห็นบอกว่าจองหลายคันอยู่ ค่าตัวไม่แรงครับค่าตัวไม่แรงสำหรับอ่ะสองศูนย์ห้า เอช ดี พี ซี นะ ค่าตัวนี่สามนิดๆครับนะสามนิดๆรถขุดระดับสองร้อยเนี่ย มิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบครับ
ผมชื่อนายบุญเลิศ
ปั๊ม
เออตอนนี้ทำงานอยู่ที่
โอ้ ปั๊ม วี เก้าครับนะ
หมู่บ้านวิจิตราคือเอามาปรับพื้นที่
นี่เปิดใหม่น้องเปิดใหม่นะบุรีรัมย์มี
บ่อเปิดพื้นที่
มีโชว์รูมหรือว่าศูนย์ ศูนย์ซานี่ครับหรือว่าแม็กซานี่นะ รถเล็กก็มีนะรถเล็กนะ เดี๋ยวมาดูรถเล็กกันหน่อย นี่ โอ้หล่อครับนะ
ตอนนี้ใช้งาน
แล้วก็
ซานี่เอสวายสองห้ายูก็ใช้ดีนะก็คือทำให้งานไวขึ้นนะครับจากที่เราต้องใช้คนงานขุดมันก็ใช้รถมาช่วยมันก็ทำให้เรางานไวขึ้นหมุนเวียนทุกอย่างมันมันโอเคครับใช้ได้ดีเลยครับ
ขนาดสิบสามตันนะครับ นี่ หนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้าซีนะครับ อันนี้ เอสวาย สามห้า ยูครับนะ โอ้หลอดไฟ แอล อี ดี แล้วก็ตัวนี้น่าจะล้านต้นๆนะครับนะ มีลายแยกไฟปิ้งให้พร้อมเลย ติดถนนใหญ่ครับจากบุรีรัมย์เข้าสตึกครับนะ มาได้เลยนะครับก็จะเห็นเลย เห็น
ช่างมาบริการไวมากครับโทรปุ๊บมาปั๊บเลยคนที่คิดอยากใช้บริการอยากอยากจะหารถมาไว้ใช้บริการไว้ใช้งานผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับซานี่มันทำงานคล่องแคล่วว่องไวดีครับผมแนะนำให้ใช้เลยครับซานี่เยี่ยมครับ
รถ เยอะแยะครับนะ โชว์ ดาวกันน้อยๆผ่อนกันยาวๆครับ สบายๆนี่ เยอะ มีให้เลือกเยอะเลย วันที่แปดนะครับวันที่แปดตอนนี้ก็ ประมาณเย็นๆก็จะมีลูกค้า เอฟ ซี มาเยอะครับนะ นะที่มารับประทานอาหารตอนเย็นโอ้นี่ นี่นะ โชว์รูมเขาใหม่ แม็กซานี่จำกัดสาขาบุรีรัมย์พี่น้องนี่
ผมขับตัวนี้มาสองปีแล้วครับ รถยังไม่ขับผมชอบมากเลยครับเซลล์บริการดีมากครับในห้องเก๋งแอร์เย็นครับมีมีที่ชาร์จแบตมีอุปกรณ์ที่ที่บริการเลยครับมีมีครบมีสะดวกครับใครๆก็ใช้ซานี่ครับเยี่ยม
โทรตามนี้ก็ได้นะ นะครับ นี่ ถือว่า ออฟฟิศก็ สวยดีครับแล้วก็ใหญ่ดีนะ วันนี้วันเปิดครับนะวันเปิดวันที่แปด เปิดให้ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าที่ใช้ซานี่มาครับนะ มาดูมาชมมาเที่ยวมาขับมา อ่าเล่นกันครับนะ กับ เครื่องจักร SANY วันนี้มีรถขุดนะครับ ตั้งแต่ไซส์เล็ก จนถึงไซส์ใหญ่นะ แล้วก็
สวัสดีครับ
อ่า
ผม สมพรเกตแก้ว
รถตักไฟฟ้าครับนะ
ชื่อเล่นพี่เล็กนะครับอ่าผมก็มีรถ
ใช้พลังงานแบตเตอรี่
ซานี่นะครับ ใช้อยู่
อ่ะ
สองหนึ่งห้า
S A
สองศูนย์ศูนย์แล้วก็ห้าห้าครับ ห้าสนุกนะครับก็มีใช้อ่าแม่เหล็กแล้วก็ใช้มาอ่าบุ้งกีมาตักดิน
N Y น้อง นี่ครับ อืม
แล้วก็ติดปากเพิ่งคือปากเป็ดฉีกเหล็กนะครับ
สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดู ส่วนใหม่ล่าสุดก็คือ สองศูนย์ห้า เอช ดี บี ซี ครับ ฮะ ไอตัวนี้ไม่ติดติ๊กเกอร์เหรอ
อันนี้เอาไว้แข่งแข่งตักบอลครับ
อ๋อเป็นเป็นเป็นรถอ่า
ตัวห้าห้าครับไม่มีปัญหาเลยนะครับใช้ได้ดีเรื่องน้ำมันนะครับก็โอเคห้าของ
รถทดสอบเนาะ นั้นรุ่นไหนเนี่ย
สองศูนย์ห้า
ห้าห้าก็ข้อมูลดีครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
สองศูนย์ห้าเนี่ย ตัวเดียวกันบ่
ได้ถึงสามวันครับ
อ๋อแต่ไม่ติด
control เบา
โอเคครับโอเค
แอร์เย็นมาก
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันพี่น้องเนี่ย เยอะมาก นี่ถือว่าตัวท็อปนะครับมิซูมิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดพลังม้า common rail นะครับ ตัวเดินใหญ่ SANY แพโปสวิง SANY ครับปั๊ม บี เก้าสิบ ลายไปปิ้งก็แล้วแต่ชอบไม่ชอบพี่น้อง
ไวครับ
ดูแลโดยแม็ก SANY ครับ
แอลครับผมซานี่นะครับ
ปัจจุบัน โอ้จองกันเยอะเลย
ที่แบรนด์หนึ่งที่ใช้งานดีนะครับไวไวกว่ารุ่นอื่น
โอ้ สวยๆครับนะ
ลองไปใช้ดูครับผม
ท่านใดชื่นชอบก็มาดูได้ครับที่บุรีรัมย์นะ เปิดใหม่เลยเปิดใหม่ อลังการงานสร้างครับเยอะมาก นะ สาขาบุรีรัมย์ครับเอ้ยพี่น้องเลย ฝนสิมาแล้ว นี่ครับ ก็มีให้เลือกเยอะ ท่านใดที่ชื่นชอบ ค่าตัวสามล้าน น่าจะสามล้านนิดๆครับนะ โอ้ นี่สเปคเดียวเลย อ๋อ ก็ถือว่าถือว่าดีครับนะต่อไปคนบุรีรัมย์ซื้อรถก็ไม่ต้องไปไกลแล้ว มากันใกล้ๆครับนะ จัดให้เลย กับ SANY จะเป็นรถเล็กก็ได้รถใหญ่ก็ดี ไม่แพงน้องไม่ไม่แพงครับตัวไม่แรงครับนะ
เปิดเพลงเหมือนไม่ใช่งานศพแล้วนะ
โอ้จองน่าจะจองหลายคันนะ จองเป็นสิบแล้วนะ โอ้ ฮะ
ว่าจะเล่นเกม
จองหมดแล้วนะ <laughs> โอ้ตรงนี้ SANY เขาทำให้นี่ เขาแถมให้นะพี่น้องดูนะ ดูตรงนี้ครับนะ นี่ แถมให้ทุกอันนะกันกระจก แล้วก็ที่ ขึ้นนะครับ เอ๊ะบันไดขึ้น ยังไม่ได้ใส่ครับอ่า โอ้ตัวนี้ไม่มีลายไปปิ้งน่าจะโอ้จองหมดแล้วนะ ถูกจองแล้วพี่น้องน่าจะราคาพิเศษนะครับ แท็กแปดสิบ roller เจ็ด carrier สองการ์ดข้างละตัวครับ อ่า สนใจก็ SANY เปิดใหม่น้อง มาดูได้ครับนะวันที่แปดนี่ ตอนเย็นมาได้งานมีถึงสามสี่ทุ่มครับนะ อ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
มาครบเลยมาเลยแล้วก็ผมว่าทำงานอยู่นี้นะก็นั่งรอจุดเวลาเรานะครับที่ขอสินค้าเข้ามาดูก็ได้นะครับเรา